วันนี้นะคะเรามีร้านเด็ดที่ชินจูกุจะมาแนะนำกันอีกแล้ว และที่สำคัญร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เหมาะกับคนใส่ข้าวหน้าปลาชอบซาชิมิบอกได้เลยว่าไม่มีทางผิดหวัง เพราะว่าต่างชาติจะไม่รู้คนญี่ปุ่นแน่ร้านคนคุ้มว่า กุ้งนี่คือตัวใหญ่กว่ามือกิ้งนะ โอ้โหแค่ดูซุป เข้มข้นมาก อันนี้คือเป็นแบบเซตกลางวันที่อิ่มยันกลางคืน
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud
金融ではいはい。
ดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามีร้านเด็ดที่ชินจูกุจะมาแนะนำกันอีกแล้ว และที่สำคัญร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เหมาะกับคนใส่ข้าวหน้าปลาชอบซาชิมิ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ในร้านขายปลานั่นเองบอกได้เลยว่าไม่มีทางผิดหวัง เพราะว่าต่างชาติจะไม่รู้คนญี่ปุ่นในร้านไปดูกันเลยดีกว่า
行きましょう。
วันนี้อากาศดีมาก
ดีมากลมมากด้วย
ถึงแล้วร้านนี้เรามาสาขาแรกนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 สาขา
すいません。二人。
วิธีการก็คือตอนนี้เรามากลางวันเขาจะมีเซตกลางวันนะคะ แต่ว่าด้วยความเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ต่างชาติไม่รู้เลย มีแต่คนญี่ปุ่นก็ดูเมนูดิ ชัดเจนไม่แปลกเลยทำไมต่างชาติไม่มีเลย เพราะว่า ร้านนี้แบบญี่ปุ่นแท้ๆแล้วแบบได้ความแบบเหมือนอยู่ในร้านขายปลาของจริงเลยอะพนักงานใส่ชุดแบบเหมือนพนักงานร้านขายปลานะไม่ใช่เลย feel ดีมาก เราจะต้องไปสั่งอาหารก่อนนะคะ ถ้าเป็นอาหารกลางวันเราจะต้องไปสั่งตรงเคาน์เตอร์นะคะ แต่ว่าถ้าจะสั่งแบบเป็นเซตแยกต่างหากเนี่ยสามารถสั่งที่โต๊ะได้เลย วันนี้เนี่ยเรามาเป็นสั่งเซตกลางวัน เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อเมนูที่เราสั่งไว้ให้ จริงๆมีหลายเมนูอยากเขียนอะแต่เขียนไม่ไหวจริงๆว่ะเพราะว่าไม่มีภาพเลยสักเมนู ลองมากินเมนูอาหารกลางวันก่อน ไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเพราะแบบถ้าให้เขียนหมดนี่วันนี้สงสัยแกนั่งดูถึงตี 4แน่พอดู โอ้ยมาแล้วทุกคนดูอันนี้คือของกิ๊กนะคะ สุดยอด เยอะมาก อันนี้เนี่ยจะเป็นซาชิมิทั้งหมดเลยนะคะ ของกิ๊กเนี่ยจะเป็นชุดเหมือนกับว่าเป็นชุด signature ของที่นี่ อันนี้เนี่ยจะมีแบบเป็นเซตกลางวัน แนะนำว่าแกไม่ต้องถามคำว่าคุ้มเลยนะ คนคุ้มว่า ชุดนี้นะคะ ราคา 1,500 เยนเป็นเงินไทยตอนนี้เพียงแค่ 345 บาท
ถูกมาก
ถูกมาก นี่ซาชิมิแบบโอ้โหล้นทะลักแล้วมีปลาแบบว่าหลากหลายแบบมากเลยนะคะ
จริงนะมาก
แต่ว่ายังไม่หมดเพราะว่ามีซาชิมิแล้วก็มีข้าวสวยแล้วก็จะมีซุปด้วย แล้วมีปลาแซลมอนดูดิเขาให้มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยอะแล้วซุปแบบเข้มข้นมากเธอโอ้โหไอจิบ้าแค่กิ๊กอะสไตล์ก็คือเอาข้าวใส่ไปในซุปก็จะกลายเป็นข้าวต้ม จริงๆแค่นี้ก็คือแบบว่าอิ่มแล้วนะทุกคนอันนี้คือชุดของมิจินะคะจะเป็นกุ้งทอดตัวใหญ่มากแกดูนี่ขนาดจานว่าใหญ่แล้ววะ กุ้งนี่คือตัวใหญ่กว่ามือกิ๊กนะ แล้วชุดของมิจินะคะจะมีกุ้งทอดอันนี้นะคะจะมีข้าวสวยแล้วก็เขาจะมีซาชิมิมาให้ด้วยด้วยความเป็นร้านขายปลาเนาะ
ใช่มีซาชิมิด้วย
แล้วก็นี่ดูซุป โอ้โหแค่ดูซุป เข้มข้นมาก โอ้ยน่ากินมากอันนี้คือปลาแซลมอนนะคะเป็นส่วนท้อง โอ้โหใครยังไม่ได้กินข้าวแล้วดูคลิปนี้ก็คือแย่นะเนี่ย ด้วยความที่เป็นร้านขายปลานะคะร้านนี้เนี่ยเขาจะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องโชยุเพราะว่าเขาจะมีโชยุทั้งหมด3แบบวันนี้กี้จะกินโชยุอันนี้เนี่ยเป็นโชยุที่ทำมาตั้งแต่290ปี
เนี่ยบริษัทเปิดร้าน 290ปี
ใช่บริษัทเปิดมานานมากตั้งแต่290ปีแกคิดดูว่าโชยุนี้จะแบบว่า ดีขนาดไหนคือแบบ เหมือนมีมานานเนาะเก่าแก่เนาะเราก็เลยแบบเอาเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยใครจะชอบแบบเข้มข้นหรืออะไรก็สามารถที่จะกินโชยุอย่างอื่นได้ด้วยนะ อันนี้คือ ปลาทูน่านะคะ น่ากินมากลงไปกับข้าว ก็คือข้าวให้เยอะมากอ่ะอันนี้คือเป็นแบบเซตกลางวันที่อิ่มยันกลางคืน <laughs> ที่จะได้กินมา
กินคำเดียว
คำเดียวเลย
ซาชิมิชิ้นใหญ่มาก
อร่อยปลาสดมากลองกินซุปไหม ดีเธอฉันอยากให้พวกเธอมาใครที่ชอบซาชิมิจะต้องชอบแต่ถ้าไม่ชอบซาชิมิก็กินเซตอย่างมิจิก็ได้เขาจะมีของทอดหลากหลายมากเลยนะอยากให้มาลองแต่มิจิกินไหม
ไม่เอา
โอ้โห
โอ้
ดูกุ้งของมิจินะคะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใส่ซอสช่ำๆไง ว่าให้ทารุทารุอยู่
อันนี้ซอสทารุตารุนะคะทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้ทุกคนดู ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะคือแบบว่าตอนนี้เต็มทุกโต๊ะขนาดกลางวันนะเนี่ย มิจิก็คือกินคำใหญ่แบบว่าพูดอะไรไม่ได้เลย <laughs>
มาโอ้โห
อร่อยไหม
โอ้โหอร่อย
ซอสก็อร่อยจ้าโหกุ้งตัวใหญ่
ชิ้นใหญ่มากเนาะ
ใหญ่เท่าหน้าเลยทุกคนดู โหเนื้อแบบว่า แน่นมากอันนี้คือกุ้งนะคะเนี่ย
เนี่ยคุณตัวใหญ่มาก
ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ ดูแค่หัวอย่างเดียวก็คือแบบอลังการมากเลยนะ โอ้โหและนี่คือซอสทารุตารุนะคะ นี่เป็นซอสแบบเข้มข้นแบบนี้ ฉ่ำๆแล้วจะมีไข่ด้วยทุกคน อร่อยมากทุกคนแต่ว่าถ้ากินแบบกิ๊กนะคะกิ๊กเป็นคนที่แบบว่า ราดลงไปเลยโชยุ ว้ายอันนี้เป็นโชยุที่กินกับซาชิมินะคะ โอ้ยน่ากินมากจะกินยังไงให้หมดวะในชุดเนี้ย
เข้มข้นนะ
มาละของโปรดกิ๊กเลยอันเนี้ย บุหรี่นั่นเองนะคะทุกคน แต่สังเกตไหมว่าตอนนี้พอมันเข้าหน้าร้อนใช่ป่ะบุหรี่ไม่ว่าจะกินร้านไหนนะมันจะแบบ ไม่ฉ่ำเหมือนฤดูหนาวนะ
ไหน
ถ้าฤดูหนาวมันจะแบบขาวใสมาก แล้ววิธีกินดูชิ้นปลาที่เขาให้มา ชิ้นหนึ่งคือแบบใหญ่มากเลยนะ
ね
เราก็กินกับข้าวแบบนี้เลยจ้ะ เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ เราจะกินแบบ คำเดียวเลย เป็นผู้หญิงอะ ต้องกินแบบนี้ ใครที่แบบ กินแบบ เนี่ย ใหญ่ขนาดเนี้ย เยอะขนาดเนี้ย จะมาให้กัดแบบ ไม่ได้เนาะเรามันผู้หญิง2024ฉันกินแบบเต็มคำ แต่ทุกคนดูแซลมอน ชิ้นใหญ่มาก
ねจินนามาก
โอ้โห ร้านนี้นะคะหาง่ายมากจริงๆมี4สาขาสาขาที่เรามาเนี่ยเป็นสาขาแรกอันนี้ขนาดมากลางวันนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือแบบตอนนี้เต็มทุกโต๊ะเลยแล้วคนญี่ปุ่นทั้งหมดเพราะว่าต่างชาติอ่านไม่ออก <laughs> แต่จริงว่าถ้ากิ๊กมาคนเดียวกิ๊กก็แบบแอบมึนหน่อยนะว่าแบบสั่งอะไรดีวะ ไม่มีภาพเลยนะคือแบบว่าฝึกคันจิกันแบบสุดฤทธิ์ เป็นคนกินแบบว่า ชอบกินอะ แต่กินทีละนิดเลยอะ ไม่ชอบรู้สึกว่าไม่อร่อยกินแบบ เต็มคำจริงถ้ากินราเมงนะเหมือนผู้ชายเลยนะ ดูกิน เพลินมาก อันนี้ของมิจิมีซาชิมิด้วยนะคะ
ซาชิมิด้วยอันนี้เป็นคัตสึโอนะครับ
คาซึโอะนะคะคาซึโอะ ใส่ป่ะ
สุกมาก กินกับข้าวอร่อย
โคตรสด ร้านนี้คือแบบแนะนำมากๆเลยทุกคนเพราะว่า อร่อยราคาไม่แพงด้วยเนาะ
ใช่ไม่เป็นแล้วก็
ตีเป็นเงินไทยคือแบบหลักร้อย
ให้อยู่ที่ใหญ่ก็ดีมาก
ของเซตมิจิเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้1,780เป็นประมาณ410 บาท
410 บาท คุ้มมากเลยนะ
เนี่ย คุณทอดใหญ่ขนาดนี้
ของมิจิแบบกุ้งใหญ่นะแล้วก็มีซาชิมิมีซุปอะไรเงี้ยโอ้โห ต้องกินละจ้า
อร่อยมาก
<laughs> นี่กินไม่หมดเลยนะ กุ้งตัวใหญ่
ก็ใหญ่มาก
อร่อยไหมมิจิ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะคือแบบสดมากทุกคนแต่ว่าด้วยความแบบถ้าใครชอบ feel แบบ local อะไรเงี้ย คิดว่าชอบตอนนี้นะคะเรามากลางวันร้านนี้เปิดกลางคืนด้วยไหม
ใช่เปิดตรงกลางคืน
เปิดถึงกลางคืนถ้ากลางคืนก็จะแบบมันจะไม่ได้เป็นเซตแบบนี้นะแต่ว่าแบบนี้ก็มีนะแต่ว่ามันจะแบบไม่ใช่ราคากลางวันเนาะ
ใช่นะคะเราอะแต่กลางวันอันนี้ถูกนะ
นี่คุ้มมาก
ซาชิมิก็ เจ็บแบบนะครับแล้วก็เปลี่ยนทุกวัน
คือถ้าสั่งอันเนี้ยทุกคน แต่ละวันเนี่ยปลามันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละฤดูอะไรเงี้ยด้วยเนาะคราวนี้วันนั้นเนี่ยปลาอะไรที่แบบเขาเข้ามาเขาก็จะเอาแบบมาทำให้เรานั่นเองนะคะ มีปลา7-8แบบนี่คาซึโอะนี่ก็มีนะ นี่ปลาอะไรอีกวะเนี่ย
これอะไรก็ไม่รู้
คือแบบกินจนแบบไม่รู้แล้วว่ามีปลาอะไรบ้างเยอะมาก นี่มีซอสของทอดด้วยจ้า
เนี่ยกินกับซอสด้วยกินได้สองแบบนะครับ
อุ้ยชิ้นใหญ่มาก คำใหญ่ๆ
ซอสก็อร่อย
มันกินได้หลายแบบเนาะมีซอสตาลูตาลูแล้วก็มีซอส ของทอด กินกับเลมอนก็ได้ใช่ไหม
มีเลมอนด้วยแล้วก็มีซาชิมิด้วยเซตนี้ดีมากนะครับ แนะนำ
ถูกมากอะเวลาแบบมาเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะแบบว่าร้านแพงๆอะก็มีแต่บางทีแบบเรามาเที่ยวหลายวันเราก็ต้อง save เงินเนาะ
นี่
ถูกและดีคนญี่ปุ่นกินร้านไหนร้านนี้เลยจ้ะเนี่ยแบบนี้เนี่ย ตอนนี้นี่คือกิ๊กแบบว่า กิ๊กกินมาพักหนึ่งดูปลายังไม่ลดเลยในข้าวลดไปครึ่งแล้วนะเดี๋ยวมิจิจะคอยช่วยนะคะ
ไม่หรอ
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อิ่มมาก
อิ่มมากเยอะมาก
อิ่มจนแบบว่า คิดไม่ออกเลยว่ามื้อค่ำจะกินยังไง โอเคแต่ร้านนี้นะคะที่เรามากินเมื่อกี้เป็นร้านขายปลาคนเยอะมากจริงๆมีที่นั่งด้านนอกด้วยนะคะถ้ามาแบบตอนกลางคืนตอนเย็นอะไรเงี้ยสามารถนั่งด้านนอกได้แต่ว่าถ้ามาฤดูร้อนสังเกตได้ว่าไม่มีใครนั่งด้านนอกนะจ๊ะ
ให้ย ใน <laughs>
ร้อนฉ่ำบอกเลยเพราะฉะนั้นด้านในมีแอร์ก็ไปนั่งด้านในร้านนี้มีชื่อว่า
Takamaru Sengyoten。
ใช่ร้านนี้นั่นเองนะคะมีทั้งหมด4สาขาจริงๆจะพิมพ์ชื่อนี้ใน Google Map ก็ได้แล้วก็จะขึ้นมาใกล้ที่ไหนก็สามารถไปกินได้แต่สาขาที่เรามาเดี๋ยวเราจะปัก
ให้ย
location ไปให้เพราะว่าเป็นสาขาแรกนั่นเองนะคะใครมีแฟนมาเที่ยวชินจูกุอยากกินของอร่อยอร่อยซาชิมิราคาไม่แพง ร้านนี้
ให้ย
สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บายบาย